ผู้หญิงระวังด้วยนะครับ ผู้หญิงระวังนะครับ ผู้หญิง
แล้ว
เข้าไปตรงนี้นะครับผู้ชาย
ฝั่งโน้น ฝั่งคนละเท้า
อันอันนี้มันไม่ใช่ทองจริงครับ ไม่ใช่ครับ
ของญี่ปุ่น
ครับผมนะครับดูคนละสี ดูคนละสีเลย
ของญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นใบละสลึงหนึ่ง
พี่ขยับเข้าไปตรงนี้หน่อยครับ ผมขยับเข้าหน่อยอ่า
เอาไปกองไว้ใต้นะเอาไปรองไว้ใต้นะเอารองเอารองให้หน่อยรองใต้รองใต้
ตรงนี้ขยับหน่อยนะครับ ขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับเดี๋ยวจะเบียดกันนะครับขยับหน่อย
ได้ก็ได้นะ เอาล็อกล็อกล็อกเอาออกเอาออก
ผู้หญิงระวังด้วยนะครับผู้หญิงระวังด้วย ผมผม ผู้หญิงระวังด้วยนะครับ เปิดทางด้วยนะครับเปิดทางด้วยกลางร่มไม่ได้นะครับ
เปิดทางนิดนึงเปิดทางนิดนึงผู้หญิงหลบเลยนะครับผู้หญิงหลบนิดนึงครับ
เปิดทางด้วยครับเปิดทางด้วยครับ
ผู้หญิงหลบหน่อยนะครับ ผู้หญิงหลบหน่อยนะครับ
ขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับกลางร่มไม่ได้นะครับขยับหน่อยครับ ขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับ
ทางครับ
เปิดทางหน่อยครับ
ไปทางนี้เลยครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงหลบก่อนนะครับ
ขึ้นบนฟุตบาทเลยครับ
พึ่งอย่าพึ่ง